ฮัลโหล test one two three one two three โอเค ไม่โจเวนวันนี้จะไม่ขอเปิดกล้องแล้วกัน ครับ โอ้โหเฮียแป๊บหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อย สวัสดีครับผม น้องกาบุสวัสดีจ้ะ เออ ไหน อันใหม่มีอะไรมา อันใหม่มีอะไรมา สวัสดีครับผม เย่ในที่สุดก็ได้กลับมานะครับ อ่ะ ฝากกด like or subscribe for newbie นะฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ ใครที่เป็น newbie เนาะ สวัสดีครับผม newbie หรือว่า ไดโนเสาร์ <laughs> ไหนดูนี่มีอะไรใหม่ ขอดูหน่อย อะไรอ่ะ ก็ที่เดิมปะ หรือว่า จัดอยู่ในสถานที่พิเศษซึ่ง อ๋อ เอามาไว้ที่ใหม่ล่ะ อ๋อ นี่ไงกิจ อ๋อ เนี่ยกิจกรรมใหม่ ฉันต้องการไอ้เจ้านี่อย่างนั้นน่ะ มึงต้องการไอ้นี่อ่ะ ต้องเอาให้เหรอ หรือว่าต้องติดสถานะด้วย สคริปต์ก็ต้องเสีย Robux เออ นี่อะไรบ้าง โอ้ ขอบคุณครับผม ยินดีรับ <laughs> ถ้ายิน ถ้ายอมให้ก็ยอมรับอ่ะ เออ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย พอ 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 ไม่เอาแล้ว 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 โอเค สวัสดีครับผม หนึ่ง สอง สาม เออ อันนี้เปิดแล้ว ทำอะไร อ้าว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ The hell is this? มันคือเชี่ยอะไร มันคืออะไรวะ มันคืออะไร มันคือหำอันหยัง ไป battle the battle the fuck อ๋อ ภายในนี้มันก็จะนั้นด้วยเหรอ อ๋อ ก็คือต้องหาอะไรมาให้มันแดก ใช่ไหม โอเค คือไม่ต้องหาอะไรมาให้มันแดกใช่ไหม เออ โอเค ไม่รู้น้องแกให้อะไรมากูเอามาหมด <laughs> กูเอามาหมดอ่ะ ไม่รู้น้องแกให้อะไรมากูเอามาหมดอ่ะ ขอบคุณมากโซ เออ โอเค ในแต่ละแถบนี่กูมีพลังโจมตีเยอะมาก อ่ะ 20,000 อ่ะ 10,000 อ่ะ 20,000 เปิงเปิงอุ้ย เชี่ยนี่แตะแสนเลยเหรอ เจ๋งดี อันนี้14,000 หมื่นหมื่นหมื่นสี่หมื่นหนึ่ง เฮ้ย อะไรมา เสียอะไรระเบิดตรงนั้นอ่ะอ๋อ เนี่ย อ่ะ อันนี้หายากไหม หายากอยู่แหละ ใช่ไหม หรืออะไร กูไม่ได้มานานนะเนาะ เออเข้าใจอยู่ งั้นขออนุญาตเล่นคนเดียวไปแล้วกัน เงียบ Just quiet I gotta quiet bro กดแท็บเพื่อไป ไหนไม่เห็นมีเชี่ยอะไร ไม่เห็นมีเชี่ยอะไรเลย ฮ่า โอ้ยง่วง ทีแรกว่าจะหลับนะเอาจริง จะหลับไปเลยแต่ว่า บอกได้เลยว่าคิดถึง อีลาน้องบ่าวน้องสาว ไหนไล่ไล่คนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีแดง สีแดง3ทีด้วย เฮ้ยตึง ตึง ออก2ดีกว่า อะไรอ่ะโอเคนี่ไง ไม่เงี้ย ตึงตึงตึงโอเค ไม่ได้เฮียเลย อู้ อายาได้อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะเนี่ย คืออะไรอ่ะ ฮะ ไอ้100 B นี่คือเยอะแล้วเหรอ โอ้ fuck เฮ้ยสังงั้นเลยอะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ดูดิว่ามันต้องการอะไร เอ้ย เอ้ย แล้วกูมีพอดีหรือเปล่า ไม่ไง อยู่ไหน เออ เอาไป เออ เอาไปแล้ว ทำไงต่อ ทำไงต่อทีนี้ เอาไปแล้ว ทำไงต่อ รอเหรอ อะเสียมสองหนึ่ง เสียม ฮะ อะไรอะ คืออะไรอะ อะไรอะ ไม่เข้าใจ ทำไมอะ คือไม่ได้เหรอ อะไรงี้ เหรอ คืออะไรอะ คืออะไรวะ คืออะไร กอลลี่ธรรมดาไม่ได้ติดสถานะอะไร ถ้าเรนโบว์ก็จะได้ตังค์เยอะขึ้นเนาะ ตอนแรกว่าจะมาสองทุ่มแหละ แต่คิดไปคิดมาแล้วเอาไว้ก่อนดีกว่า ไปคิดคิดไปคิดมาแล้วมาเร็วๆเลย เพราะว่าไหนๆก็มีเวลาว่างแล้วก็มาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ อุ้ย เช่ย เดี๋ยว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 อ๋ออ๋อ อ๋อไอสีแดงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสีแดงนี่ก็คือไอเจ้าพวกนี้เหรอ อ๋อโอเค ไอสีแดงก็คือเจ้าพวกนี้เนาะ อะฮะ หมื่นนะ10,000โอเคเอาโทเปโตอีกต้นไป เช่ย อะไรวะ แข็งเฉยเลย เออว่ะเดี๋ยวกูจะลอง เออเดี๋ยว